Uh-oh.
โสมแดงวังท่าช้าง กับสามพลังโสม อาหารชูกำลังสำหรับพืช มีโสมแดง มีควิกอะมิโน สามพลังโสมสุดยอด ฉีดอ้อยต่อสาม ท่านทองยุ่นอุดม สนใจโสมแดง ติดต่อได้เลย ลุย กับอ้อยต่อสาม ดูผลงานจากที่ตัดไปแล้วได้สองเดือน ฉีดโสมแดงไปแล้ว ตอนนี้มาติดตามแล้วก็มาพ่นโสมแดงอีกรอบหนึ่ง สู้ๆค่ะ นี่เลย ใครสนใจโสมแดงติดต่อท่านทองยุ่นอุดม หรือว่าผู้ช่วยบุญช่วยสะปทุมนะหมู่ห้าวังท่าช้าง บำรุงต่ออ้อย สุดยอดมาก สามพลังโสม สู้ๆ เห็นไหมสุดยอดมากค่ะ